สบายดีพี่น้อง สบายดียามแลงพี่น้องเอ้ยเบิดสุขุสุคน
สบายดีอ่ะ ไปดี
พอตกค่ำมาอากาศเย็นจ้อยจ้อยเลยพี่น้อง อากาศเย็นเย็น
เอาไปดึงยังมาวาง
จักจะค่ำเลยพี่น้องเบิ่งเดือน
วัดชิ้นมันนี่
จักค่ำ
วัดชิ้นเนี่ยจะทำ วัดชิ้นเนาะ
แปดค่ำบ่ แปดค่ำ หมูมาก็นี่แหละถ้ากินข้าว ให้พวกเจ้ากินก่อน ปลูกกระถางดอกไม้ เอ้ยบ่ได้หดซ้ำมื้อนี้ หน้าบ้านพี่น้องเอ้ย บรรยากาศเงียบสงบ
ใบใหม่คือบตีเหมือนเงียบ
อืมบ่มีลมเลยบ่มีลมเลยพี่น้อง
หนาวเซอร์บ่มีลม
แม่น บ่มีลมแต่หนาว อากาศเย็นจ่อยๆเลยน้ำหมอกตกปะจ๊ะ จ้าเอสวัสดีครับ
สวัสดีครับเร็วทุทุทุ
จ้าเอสบายดีป่าลุงก่อน
สบายดีพี่น้องสบายดีปะลุงไว้ ทุทุทุ
เพิ่นโอ้ยได้ใส่เสื้อรอได้ป่าลุงเอ้ย ฝากเบิ่งฝากส้มแม่เด้อป่าลุงขอบคุณหลายๆเด้
น้ำแกมาแต่ใช่น่ะ
อขอบใจหลายๆ แกะอิหยังมาบัดนี้
แกการ์ตูนนะคือเพิ่นออก
โอ้ย แกะออกไว้เถอะลูก ใส่ได้คันเกิบนะใส่บ่ถอดเลย ตัวไทยตัวนั้น
<coughs>
ฮะ จ๊ะ สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับป้าลุงก่อน
สวัสดีครับเร็ว ถูกก่อนเร็ว
โอ้ยออกเลยมาห้ามดึงออกบ่ ดึงออกจากอันนั้น จากเกิบแล้ว
ถูกเร็ว ถูก
อ่ะขึ้นเที่ยงนะเบิร์ขนมหมอกตกนะแม่นอ่านรถเปียกรถ เถื่อกันยังบ่ทันตก แต่ว่าอากาศมันเย็นอ่านรถบ่ได้เปียก เด็กๆบ่อยู่เด้อมื้อนี้ จ้าอิหยังลูก อิหยังกินข้าวกินเอากินเอาเบิดบักหลายเติบพอตอน ตอนเช้าก็บ่ปานใดตอนแลงตอนเที่ยงก็บ่กินสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับบ่รอก่อน
ถูกให้เบิ่งแหน่เลย
ทูให้เบิ่งแหน่คนคนรอ
ถูถูถู
ทู สบายดีป่ะลุงก่อน
ถูเร็วถูเร็ว ถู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 ชูหน้าชูหน้า ถูถู
ห้องม้าดูสะห้องม้า
ถูเร็วถูเร็ว
ดี
ถูเพิ่นบ่ถูเลยจะ
จ๊ะดูจ๊ะ <laughs>
จะ จะจะ
จ๊ะจ๊ะดูเพื่อจะให้มันติดคือเก่า บ่ติดแล้วลูกมันบ่มีกาวแล้ว มาห้ามดึงออกเฮ็ดหยังซะ หึดึงออกเฮ็ดหยัง บ่คนฮู้ มาเบิ่งอาหารแลงเฮาพี่น้องบ่ได้เพิ่นสั่วไก่มันเหลือเด้ ก็เลยมาสั่วกินอีกตอนแลงแกงหน่อไม้คือเก่า สั่วไก่แกงหน่อไม้ เบิ่งดูของมีสุกหรือบ่จ๊ะ
มันจะพามัน
ใครมาเบิ่งดูค่ะในกระสอบ น้ำกินบ่บังหุงสุกลูก สุกแล้ว
หอมอยู่แล้วสุกกันแล้ว
ฮะ
นี่ยังแข็งอยู่
อืมคือหอมเนาะ
ทันสุก ยังแข็งอยู่มันรวมกันอีกก่อน
บวมจังกินแซ่บปะ
กินข้าวแรงก่อน
ใช่สบายดีก่อนสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับ
ว้าวดอก มาพี่น้องกินข้าวแลงนำกัน
มาเด้อพี่น้องกินข้าวแรง
ป้อนเพิ่นแล้วทันว่าน้อยก่อน
มาเด้อพี่น้องเด้อ
ใช้ได้นี่แม่สิบาทให้กินเด้อลูกหลานเด้อคำแพงเด้อ
อืม อืม จะดูจะดู จะ จะ อืม อืม
โอ้ยยืนเธอไปนะ มาเรื่องกับบ่เห็นแล้ว หุงมาแต่บ้านน่วมหมดเลย จักมีอยู่ไทยเด้อมีก็ได้ มาเด้อมาเด้อทำอาหารสิกินเด้อ คันมาหาอีแม่เด้อ คันมาหาอีแม่เด้อ มาหุงมาแต่บ้านใหม่เด้อนี่ อู้สุกหวานอยู่ปะจ๊ะ คุณแม่เป็ดกินเปลือกมัน โอ้ อู้ในมันออกลายนะ
ก็เอาไปปลูกนาให้ใหญ่ครับ
เอาบ่ เบิ่งเด้อคำแพงเด้อ
ปลูกไว้นาคันนาให้
โอ้ยมีดมีดมีดอีกหลายคำแพง
เรื่อนๆ ปลูกมะละกอขายเป็นยังไง
ธุรกิจใหม่บ่โอ้ยอย่ากินได้ลูกในมัน อย่าผ่าเด้ออย่าผ่าจับลูกไว้ก่อน เดี๋ยวแม่บอกให้กิน เออ มันยืนได้ไหน
โอ้โหเอ๊ะ
มาแม่ปอกให้กินมา มาแม่พาให้กิน เสียงดัง เขาว่าทั้งคุณในนี้ทั้งทั้งพี่นะ
มันจะงานเป็นแต่เสียงดังแล้ว หากินมะฮงหากินมะฮงครับ
จะกินมะฮุงละ
อืม บ่นายมันคงบ่กินนะบ่แม่นนักกินได้ลูก
ผู้ร้องเพลงโคกนี่นี่
นาย เอ้ยอย่าไปเฮ็ด เฒ่ายัง บ่แม่นเนาะ
นี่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  โอ้ร้องเพลงโคกนี่อยู่ กินข้าวเด้อพี่น้องสบายดีเด้อ สวัสดีครับไปมาหน่อยกินหมูบ่ลูก ใส่มะนาวอยู่
เออ
เผ็ดเผ็ด
เปื่อยเมื่อเสือผม
ขอกินลูกขอกิน โอ้หวานอีหลี หวานอีหลีว่ะ หวานแห้งเนาะอืมเบื่อนเมื่อละเสือนะลูก เดี๋ยวไปทูที่เสือร้ายติ กำเบิดนะเฮ้อ
ลายบอกของเรา
เบื่อผมไม่หรอ
เขาได้แล้วปีนทางใดแบบ
ไม่ใช่เหรอ อืมอืมอืมพอพอ อืมอืมตกลง อืม เปิดมาเลย อืมค่ะสิ ยังไงเบิ่งคลิปก็คือสิดีใจดอกลาในคลิปบ่ฮู้เลย แล้วก็อยากมาส่งให้กินอยู่แต่ว่าทางมันก็ไกลมันบ่ได้ใกล้ๆเนาะพี่น้อง ไกลเติบเออ คันทางยางก็บ่ไกลแล้ว กินยังลูก แล้วถนนคอนกรีต บ่ไกล
มันพอสึกแหละคอยพามาสุอยู่แต่พอไม่ยศใหญ่
อืม ตัวผัวเออมันเป็นไง
มีรถจักรพอพาเมื่อแล้วกี่พูดหลาย มันใหญ่เบิดถึงพาไป
ใส่ใส่สมังกรใส่มันนี่เนาะ
อืม สองปี สองปีปลายหมดแล้ว
อืมอืมอืมอันนี้อ่ะ
ญี่ปุ่นนะเรียรอ ญี่ปุ่นแบบกลุ่มเลยนะ
ก็เจออยู่สิบหาคันก็นับก็เป็นงานเพิ่ง พาไปนะ เขาลังหลุดๆไปใช่ปะ มาเขาไปแต่เช้าๆยังมีรถไง
เขาก็ไปจะเสากัน
เอาแล้ว ข้างหน้านัดมาย่านผีใจ
ก็เดี๋ยวก็หอม
อืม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 
บอกมา เขาใครไปจับในว่าถูกนะ
อืม อาจารย์ชอบหวยนะ เสือ อืมอืมอืม อืม อืม อืมจ้ำจ้ำอามัมอืมได้ยังก็อยากจ้ำได้ผู้เฒ่านะ เฒ่ามาเกิดได้ อ้าวผู้เฒ่า อืม อะ กำแพง อืมจ้ำจ้ำ <laughs> เสือเพิ่นนะ เปลือกมันเหรอ
<laughs> เอากินเนี่ย กินหงบะ งูเถอะ อืมกินข่าวร้ายได้มัน
คุณตื่นกินนมเสียเดียว
อืม อืม อืม
ไปกินกับปุ่นอีกเลย
เออตักให้มา
เอาเนี่ย เอาไหม
กินแล้วแม่เนี่ย
อืม
มันมายุบกันบ่ หืม
อืม
กิน
อืม
เว้ยลูกมันเปื้อน
มันเปื้อนเปื้อนเปื้อน
มันหลิดไปเลยนะ
มันกำเห็นเลยเปื้อนละ อ่ะ
แนวก็อาดหัวเป็นยังไงนะพูด
มันคือเจ้าหวานหวาน ไปไปอยู่ในเฮือนเนาะ
เจอกับใครแต่ครับเลยข่าวนึงเขาโขกในทางงาน ไก่จริงคลองนะครับบันได ของเขาของเขาบนเรื่องทางนี้ อยู่ในไกลๆยังว่าเขาจำกัดเสียงรถ
ที่จริงเขาหลับเป็นลงเครื่องนี้เนาะ
มาก็ต้องแหวกเครื่องนี้ก่อน
เอาแพ้เอา
วันนี้อยากว่ายังก็ว่าหมดแล้ว อยู่แย่ป่า แย่หัว
เป็นอย่างเอาลงเต่าแล้ว
คงจะได้หรอก ผ่าน ขึ้นมีหาหกสอง
อืม
ไว้บ่มา
หวานนี่ตัดตัดเอา ทำตรงทำเห็ดนี่ ปาดเอารถมีดในทางล่างจ้ะบอก ปาดไปเลย เป็นชิ้นเป็นชิ้นไปเลย พอกันใหม่เด้อพี่น้องขอบคุณอะไรที่มาเบิ่งมาชมบ๊ายบายลูกบ๊ายบายหันมาบ๊ายบายป้าลุงก่อน จุ๊บจุ๊บบ๊ายบายบ๊ายบายโอ้ยเปื่อนไปแล้วคนหูเอ้ย